สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง จะมีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคลิกเข้ามาในวันไหนจะมีผลในวันนั้น มีไพ่เลือก 3 กอง หมายเลข 8 9 แล้วก็ 0 เลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดความรู้สึกเรามากที่สุด ให้ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข 8 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง Intuition and manifestation ความหมายคือ ณ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังปรารถนาอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ สิ่งนั้นสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอน ถ้าคุณคิดความคิดที่ถูกต้องแล้วก็support กันกับเป้าหมายของคุณนะความหมายคือถ้าคุณต้องการอะไร คุณจะต้องไม่คิดความคิดที่ขัดขวางกับความเชื่อนั้น คุณจะต้องไม่บอกกับตัวเองว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เพราะการที่คุณพูดแบบนั้นกับตัวเอง คือการที่คุณเนี่ยหยุดตัวเองไว้จากการพาตัวเองไปในเส้นทางที่คุณต้องการเนี่ย Strengthening bonds เนี่ยสิ่งที่ไพ่จะบอกก็คือ คุณจะต้องทำให้ความคิดของคุณที่support กับเป้าหมายของคุณแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆให้ได้ เพราะการที่คุณเชื่อมั่นในเส้นทางนั้น คุณจะสามารถพบเจอกับหนทางที่จะไปสู่เป้าหมายของคุณได้ เพราะถ้าคุณเนี่ยปิดกั้นตัวเองไว้ด้วยความคิดที่ว่าฉันไม่อาจจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้หรอกหรือสิ่งเนี้ยไม่คู่ควรที่เป็นของฉัน คุณก็จะปิดกั้นทุกช่องทางที่อาจจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางนั้นได้ เพราะคุณไม่เชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรที่จะไปถึงเนี่ยเข้าใจความหมายใช่เปล่า เห็นไหมเนี่ย keep an open mind เปิดใจยอมรับความเป็นไปได้ที่นะตอนนี้คุณอาจจะจินตนาการไม่ถึงบ้าง เพราะคุณไม่สามารถจะรู้ได้หรอกว่าสิ่งที่คุณต้องการ มันจะมาในรูปแบบไหนหรือช่องทางไหน เพราะฉะนั้นคุณจึงจำเป็นต้องเปิดใจให้มากๆ แล้วก็ยอมรับให้มันเป็นไปในทิศทางที่คุณเอง อาจจะคาดเดาไม่ได้บ้าง เพราะการที่คุณคาดเดาไม่ได้ มันแปลว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งใหม่ และมันอาจจะดีขึ้นกว่าสิ่งที่คุณเคยได้รับในอดีตก็ได้นั่นคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข 9 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง Fear ณตอนนี้คุณอาจจะปล่อยความกลัวครอบงำคุณอยู่จะทำให้คุณไม่กล้าพอที่จะตัดสินใจทำอะไร หรือไม่กล้าพอที่จะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณต้องการ มันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยRefusing to see เนี่ยความหมายคือ คุณอาจจะกำลังปฏิเสธตัวเองอยู่ว่าฉันไม่ได้มีความหวาดกลัวไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไร แต่ความจริงแล้วคุณเนี่ยหวาดกลัวมากๆ ซึ่งความกลัวนั้นของคุณ คืออุปสรรคใหญ่หลวงของคุณที่ขัดขวางคุณไว้จากการพยายามจะก้าวขาไปทำสิ่งใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองเนี่ย เห็นไหมเนี่ย give your relationship a chance ให้โอกาสกับความสัมพันธ์ของคุณความหมายคือคุณเนี่ยอาจจะกลัวการมีความสัมพันธ์ หรือกลัวการทำสิ่งใหม่อะไรก็ตามทีที่คุณไม่คุ้นเคย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ อย่ากลัวสิ่งเหล่านั้น ถ้าคุณรู้ดีอยู่แล้วว่าคุณต้องการที่จะไปทำเพราะอะไร จงเชื่อมั่นในเป้าหมายของตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้สึกภายในของตัวเอง แล้วเดินหน้าไปทำอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณควรจะทำซะ เพราะไม่ว่าคุณจะเดินไปในเส้นทางไหนเนี่ย คุณไม่อาจจะเดินไปในเส้นทางที่ราบรื่นสวยงามได้ตลอดทางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องหวาดกลัวอุปสรรคเลย เพราะอุปสรรคเหล่านั้นคือเรื่องธรรมดาสามัญที่ต้องเกิดขึ้น เพื่ออัปเกรดคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในชีวิตของคุณที่คุณเอง อาจจะยังไม่สามารถมีทักษะนั้นมากพอที่จะเดินหน้าเป็นคุณที่ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ได้นั่นคือสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข0นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้างThe Healing Light นะตอนนี้คุณอาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นผู้เยียวยาคนอื่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาทั้งร่างกาย หรือการเยียวยาทางจิตใจ คือการให้กำลังใจคนอื่นก็ตามเนี่ย Believe and succeed ความหมายคือคุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองให้มาก เพราะความมั่นใจนั้นของคุณจะทำให้คุณสามารถเป็นผู้เยียวยาที่มีประสิทธิภาพได้ แล้วสิ่งนั้นจะส่งผลดีทั้งต่อตัวคุณเองแล้วก็คนอื่นด้วยHeart to heart conversations อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณจะต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าทุกๆ ครั้งที่คุณจะพูดจาสื่อสารออกไป คุณจะต้องสื่อสารจากความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดีในหัวใจของคุณเท่านั้น อย่าสื่อสารออกไปในทางลบและทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองเด็ดขาด จงระวังคำพูดของตัวเองให้มาก เพราะคำพูดของคุณมีอิทธิพลกับชีวิตของคนอื่นมากกว่าที่คุณคิด นั่นคือสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย